สวัสดีครับพบกันเช่นเคยช่องหนุ่มเมืองชล Channel นะครับเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูยำแซ่บๆในร้านกันนะครับ นี่นะครับแมงดาต้มสดสับหางกันให้เห็นนะครับ ร้านเราสดจริงคนรูปหล่อนะครับเป็นคนนี้ แมงดาได้มาเป็นกระมังเลยนะครับ ต้มกันสดใหม่ทุกวันนะครับแมงดาที่ร้านนะครับ นี่ดูกันเลยนี่ พี่เบียดหล่อๆนะเป็นคนสับนี่หน้าตาหล่อๆ เสร็จแล้วก็จะขึ้นไปหน้าร้านนะครับ เอาไปขายนะครับ ของเราสดจริงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูยำแซ่บๆต่อนะครับ ดูยำกันนะครับยำอะไร แยกน้ำยำด้วย เป็นยำปูม้านะครับ ปูม้าแยกน้ำยำ80 บาท ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะครับรีวิวลูกค้านี่นะครับ
แป๊บนึงค่ะกำลังทำ
ยำปูม้านะปูม้าไข่ด้วย
ค่ะเป็นปูม้าไข่
ไข่
ช่วงนี้จะหาไข่ให้ลูกค้าค่ะแต่ราคาเดิมนะคะ
นี่ปูไข่แต่ราคาเดิม
ไม่ขึ้นราคาค่ะ ค่ะไม่ขึ้นราคานะคะชุด80 บาทค่ะ
นี่เจ๊บอก80 บาทเหมือนเดิมนะปูไข่
ถ้าช่วงนี้มีปูไข่ก็จะซื้อปูไข่มาเพิ่มให้ลูกค้าค่ะ
จัดใส่กล่องสวยงามน่ารับประทานเลยนะครับ นี่ไข่เต็มๆเลย ปูไข่แต่ราคาเดิมนะ80 บาท ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะมาอุดหนุนร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีด้วยนะครับ นี่น่ารับประทานมากเลย
ค่ะเนี่ยค่ะจะแยกน้ำยำเป็นชุดให้เลยนะคะราคา80 บาทค่ะ
แยกน้ำยำ ใส่กล่องสวยงามเลยนะครับ80 บาท
ค่ะ
ไปแล้ว
เนี่ยค่ะชุดเนี้ยค่ะ
ไปแล้วนี่ลูกค้ามารอหน้าร้าน ลูกค้ามารอยำหน้าร้านนะครับ
จ้า80 บาทลูก มาม่าด่วน
ต่อไปเป็นมาม่ารวมมิตรนะครับ เจเราจับเครื่องกันแบบไม่ยั้งเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับนี่นะครับนี่ นี่ผมมาม่าไปแล้วมาม่ารวมมิตรนะครับ เดี๋ยวตามด้วยมะนาวสดคั้นกันสดๆนะครับหอมชื่นใจครับมะนาวร้านนี้ เพราะมะนาวเราจะคั้นกันสดๆนะครับจะหอมนะครับ น้ำตาลเชื่อมสูตรพิเศษ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ เราจะอัปเดตร้านเปิ้ลยำให้ดูตลอดนะครับ นี่เป็นเวลา5 โมงนะครับ
เปิดแมงดาให้ดูค่ะวันนี้ไข่แน่นมาก
เจ๊บอกวันนี้นี่ยำไข่แมงดานี่
นี่ค่ะจะ ปาดให้ดูค่ะ
เจ๊บอกเดี๋ยวปาดแมงดาให้ดูไข่นะไข่
อยากโชว์อยากโชว์
อยากโชว์เจ๊บอก
ค่ะ
ไข่นี่ต้มกันเสร็จใหม่ๆเลยนะครับ
เนี่ยค่ะวันนี้ไข่แน่นๆอย่างนี้เลยค่ะ
นี่เป็นไงเนี่ย โอ้โหเม็ดใหญ่ๆเลยนะครับ
ค่ะ
นี่เป็นไง
วันนี้ทุกตัวค่ะไข่แน่นแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ
ไข่แน่นแบบนี้ทุกตัวนะเจ๊บอกนี่เป็นไง
จ้า
ไม่ธรรมดานะครับ นี่มาดูยำมาม่าต่ออย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับนี่มาม่าจุกๆ
เนี่ยค่ะราคา60 บาทค่ะ
60 บาทนะ
เครื่องล้นๆเยอะๆเลยค่ะ
นี่จุกๆเลยเจ๊เรานี่ ทั้งแซ่บทั้งอิ่มนะร้านนี้ ต่อไปเป็นยำเลยเอ่ย
ยำ อันนี้จะเป็นตำข้าวโพดค่ะตำข้าวโพดกุ้งลวกหมูยอ
ตำข้าวโพดกุ้งลวกหมูยอราคาเท่าไหร่ครับเจ๊ ฮะ
อันนี้70 บาทค่ะ
70 บาทนะ ตำข้าวโพดกุ้งลวกหมูยอไปเดี๋ยวเราไปลงครกกันนี่มาเลยมาเลยมาลงครกกัน นี่พาทะลุครกเลยบอกแล้วหนุ่มเมืองชล Channel ทะลุทะลวงนะ นี่เจ๊เตรียมเครื่องไว้ หมูยอกุ้งลวก ทำอะไรนะเจ๊
ตำข้าวโพดหมูยอกุ้งลวกค่ะ
ตำข้าวโพดหมูยอกุ้งลวกนะเมนูนี้แปะ70 บาทนะครับ
70 บาทค่ะ
บอกแล้วนะทั้งตำทั้งยำนะครับ ทั้งตำทั้งยำนะครับแซ่บร้านนี้นะครับ
อันนี้รับรองความอร่อยเลยนะคะ
นี่เจ๊บอกรับประกันความแซ่บนะครับ ครบเครื่องร้านเดียวนะครับ เชิญเลยครับ
ที่ร้านนี้จะเป็นมะนาวสดๆกันเลยนะคะ
นี่คั้นมะนาวสดๆนี่เป็นไงเป็นไง
ค่ะ นี่ค่ะ
เบียดดูลูกค้าหน่อยเร็ว นี่เป็นไง <coughs> ยำน้ำมะนาวสดๆนะร้านนี้
นี่นะคะข้าวโพดจะเป็นฝักเป่งๆเลยค่ะ
ข้าวโพดนี่ฝักใหญ่ๆเป่งๆเป็นไงนี่
ค่ะ
ต้มกันใหม่ๆทุกวันนะครับไม่มีเหลือนะครับร้านนี้ ฝักใหญ่ๆเลยเจ๊เราบอกฝักใหญ่ๆเลย ฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมนูนี้เมนูสุดท้ายนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ เป็นกำลังใจช่องน้องใหม่ด้วยนะครับ
ทานยำเชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวเร็วๆนี้นะหนุ่มเมืองชล Channel
นี่นะคะ นี่นะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะจะเป็นตำข้าวโพดหมูยอกุ้งสดนะคะนี่ค่ะ
นี่
อย่างเงี้ยค่ะทางร้านเราก็จะ70
หมูยอข้าวโพด
บาทนะคะ
กุ้งสด 70 บาทนะครับเจ๊บอก
ค่ะ
นะ
รับรองความอร่อยเลยค่ะ
นี่เจ๊บอกรับรองความอร่อยนะไม่อร่อยไม่คิดตังค์เจ๊บอก
ค่ะ
นี่ <laughs> เป็นไงถ้าไม่อร่อยไม่คิดตังค์เป็นไงเป็นไงบอกแล้ว
ค่ะกุ้งที่ร้านก็จะเป็นแบบกุ้งสดตัวใหญ่ๆเงี้ยค่ะ
กุ้งสดๆตัวใหญ่ๆเนี่ย
นี่ขนาดลวกแล้วนะคะเนี่ยค่ะ
ลวกแล้วยังไม่หดนะครับ
เดี๋ยวให้ดูเลยค่ะจ้า
อย่าลืมนะ หนุ่มเมืองชล Channel นะจะพาออกทะเลนะไปวางแมงดาเก็บแมงดาเลยนะครับ
70 บาทจะได้ถุงใหญ่อย่างนี้เลยนะคะ
นี่70 บาทนี่เป็นไง บอกแล้วเป็นไงเป็นไง ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel นะครับตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีป้ายนี้เลยนะครับ นี่ป้ายนี้เลย ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ ขอบคุณครับ